กลับแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็กลับแล้วเนาะไปเบิ่ง คนก็หลายหลายทีนี้โรงทานเพิ่นเงียบแล้วพี่น้องเห็นบ่ โรงทานเงียบแล้วเห็นบ่เขาก็กลับกัน เขาก็มากินกันเขาก็เลิกแล้วเพราะว่ามันมืดแล้วเนาะพี่น้อง เห็นบ่ คนก็มานั่งกินอากาศก็ดีพี่น้องแต่กินหนาวอยู่อากาศดี ต่อกับยาง คนก็นั่งกินน้ำอันสนามหญ้าพี่น้องบ่ คนก็นั่งกินน้ำสนามหญ้ากินข้าวกินน้ำน้ำสนามหญ้า อากาศมันดีมันหนาวอยู่แต่มันก็ มันหนาวแต่บ่อนพอเป็นอันบ่อันสุดๆนะ แต่มันก็หนาวอยู่ เราก็กลับแล้วเนาะพี่น้องไป เรากลับน้ำกันกลับบ้านเราต้องไปกราบพระก่อนปะ กราบพระก่อนปะเอ้ยหรือยังไง เราก็ไปกราบพระพุทธรูปไง ไปพี่น้องไปกราบพระน้ำกัน เราก็สิบอกคุณลา กลับบ้านจ้ะ ไปพี่น้องเขาไปกลับบ้านน้ำกันเนาะ อันนี้ในโตวัดเนาะ พี่น้องเห็นบ่ เป็นซี่พระหลายหลายพี่น้อง พระหลายเพิ่นมาฉันเขาเนาะพระกำลังสันเพนมันสวยแล้วเนาะพระก็มาสันเพน น้องเห็นบ่ คนก็อยู่ทั้งนอกหลายคนก็มาทางในก็บ่ทันปานใดเนาะ เรามาเบิ่งนำกัน ไปสิเขาไปกราบพระก่อนสิได้ลาละ พี่น้องเฮาก็สิมากราบพระเนาะเฮาก็สิลากลับบ้าน อย่างบ่นี่ทางใน ให้พี่น้องได้เห็นนี่คือวัดที่ เบอร์มิงแฮมนะคะพี่น้องเห็นเบิ่งนำกันเนาะ อันคุณพี่เราไปกราบพระอยู่ พระนางสัน พระกำลังสัน มันสวยแล้วก็ว่าสันเพนแต่เนาะ นั่นพี่น้องซื้อวัดเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นซื้อวัด วัดสันติวงศ์วราราม วัดสันติวงศารามวัดสันติวงศาราม ขนาดอยู่บ้านเจ้าของเมืองเจ้าของยังเอิ้นบ่ถูกอยู่ วัดสันติวงศารามเมืองเบอร์มิงแฮมสหราชอาณาจักร ให้พี่น้องขอสิกราบพระก่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮายืนอยู่หน้าวัดเนาะ นี่คือหน้าวัดเนาะพี่น้อง วัดสันติวงศาวราราม วราราม โอ้ย บอกก็บ่ถึกเนาะพี่น้องเอ้ย อย่าว่าบาปเด้อ อย่าว่าคนบาป <laughs> วัดไทยอยู่ในเบอร์มิงแฮมพี่น้องเนาะ เฮามาย่างนำ เฮามาเฮ็ดบุญวันเกิดหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อพระท่านอาจารย์ชาญเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งว่าใหญ่โตมโหฬารขนาดใด พี่น้องได้เบิ่ง จากพู้นพี่น้อง จากตึกพู้น จากตึกพู้นเนาะ เขาสิมีป้ายบอกวัดอยู่ คันว่าวันธรรมดา คันคนมาเพิ่นก็สิบอกว่า ท่านก็สิอยู่อันตึกนี้หลังนี้นะ แต่ก่อนนะ สมัยก่อนก็สิมีอันหลังนี้หลังเดียวเนาะ หลังนี้หลังเดียวเนาะ นี่หลังนี้หลังเดียว เพราะว่าเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเพิ่นก็คนก็ซอยกันบริจาคซื้อเนาะ ซื้อตึกแถวๆนี้เพิ่นสิขายให้ เพิ่นก็เลยซื้อหมดเลยนี่ พี่น้อง เพิ่นก็เลยซื้อหม่องนี้หมดเลย ซื้อนี่ เป็นวัดไทยในเบอร์มิงแฮมนะคะ ในซื้อหมดเลย ก็เป็น ตอนนี้ก็เป็นวัดหมดเลยพี่น้อง นี่เป็นทั้งวัด เป็นหมดทั้งหมดเลยนี่พี่น้อง ฮอดพู้นนะพี่น้องเห็นบ่ ฮอดพู้นนั่นล่ะ นั่นนะ สุดหม่องหั้นเลยพี่น้อง ใหญ่ๆ หลัง เป็นจักตึกติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ตึก ห้าตึกติดกันพี่น้อง สี่ห้าตึกติดกันเนาะ เนี่ย สี่ห้าตึกติดกัน แต่ก่อนสมัย 10 กว่าปีที่แล้วก็สิมีแต่ตึกนี้ตึกเดียวจ้า มีแต่ตึกนี้ตึกเดียวเนาะ หลังนี้หลังเดียวนี่ หลังนี้ หลังนี้หลังเดียวจ้ะ นี่ นี่ พี่น้องได้เห็นเนาะ ยามมาเฮาก็สิมาเข้าหม่องนี้ ย่างเข้าหม่องนี้พี่น้องเห็นบ่ ป้ายเก่าเนาะ ป้ายแต่เก่า บัดนี้เพิ่นก็ขยับขยายไปเนาะ ขยับขยาย เพิ่นก็บริจาคเงิน เพิ่นก็มีคนมาถวายเงินนำหยังนำ เพิ่นก็ได้เงิน เพิ่นก็ซื้อหม่องนี้เลย สร้างเป็นวัดเนาะ สร้างเป็นวัดหม่องนี้ให้ชาวไทยก็มาหลายหลาย จ้ะพี่น้องเห็นน่ะ อันนี้ถือว่าบ่ปานใดเนาะ บ่หลายปานใด กันวันเข้าพรรษา ออกพรรษา พี่น้องแน่นอึดเลย วันสงกรานต์อย่างเนาะ แน่นอึบเลย คนนี่แน่นขนาดเลย ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกัน คันผู้ใดมาเบอร์มิงแฮมก็มาวัดหม่องนี้เนาะ วัดไทยอยู่เบอร์มิงแฮม เนี่ยเป็นวัดเนี่ยพี่น้อง สุดหม่องนี้แล้วเนี่ย สุดหม่องหัวนี่เห็นบ่ หลังใหญ่ สุดหม่องหัวนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นใหญ่โตมโหฬารวัดเพิ่น นี่ก็สิเป็นป้ายชื่อวัดเนาะ เป็น นี่ป้ายหม่องใหญ่เพิ่นน่ะ หม่องเข้าไปใน มาออกมาบางหันน่ะเนาะ นี่เป็นป้าย เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆ จะให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ วัดสันติวงศารามพี่ไม้ วัดสันติวงศาราม <laughs> นี่แหละพี่น้อง โอ้ยข่อยก็ได้เนาะ อย่าว่าด้วยพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน <laughs> ใหญ่กี่ตึกเนี่ยพี่ไม้กี่คูหาเนี่ย 4-5 คูหาเนาะ 4-5 คูหา หลังใหญ่หลังโตพี่น้อง นี่ อันนี้คือวัดจ้า เอามา เอาวัดจ้า ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมาอีก พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเนาะเห็นวัด ใหญ่โตมโหฬาร เฮาสิกลับแล้วจ้ะพี่น้องเฮาสิกลับแล้วค่ะไปเบิ่งมาเบิ่งทั้งหน้าธรรมดาก็จะถ่ายทั้งหน้าก็เบิ่งทั้งหลังอันนี้ถ่ายทั้งหลังเลยเบิ่งทั้งหน้าพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่าเฮาต้องฟ้าวเนาะยามเฮามาเฮาก็ต้องฟ้าวไปใส่บาตรใส่หยังไปกราบพระคนก็หลายเฮาก็ต้องไปใส่บาตรเฮ็ดอันสังฆทานเนาะ มีทุกอย่างเฮาก็ต้องฟ้าวไปเฮ็ดก่อนเฮาก็ค่อยมาถ่ายทีหลังเนาะ พี่น้องปะกลับแล้วจ้ะ กลับน้ำกัดจ้ะเฮาก็ย่างกลับน้ำกันเนาะเฮาย่างกลับเบิ่ง area หม่องนี้ area หม่องนี้เป็นจังไดแน่ area เขตหม่องนี้เป็นจังไดอันนี้เป็นอะไรเป็นโรงแรมเนาะหรือเป็นอะไร โอ้โรงแรมจริงๆด้วยอันนั้นเป็นโรงแรมตรงข้ามกับวัดพี่น้อง โรงแรมตรงข้ามกับวัด ไปพี่น้องไปน้ำกัน ทั้งที่ อู้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆ ย่านหม่องนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นอัน จะเป็นแขกพวกพี่น้องแขกเพิ่นอยู่เนาะหลาย เนาะพี่น้องเบิ่ง มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ข้อยสิย่างกำลังย่างกลับบ้านกับเอื้อย มาวัดแล้วก็สิมาย่างกลับบ้าน เบิ่งเอื้อยเพิ่นหอบบุญได้เต็มกระเป๋าเลย หอบบุญเต็มกระเป๋ากลับบ้านตอนมาบ่เต็มกระเป๋าเด้ ตอนมาบ่ได้เต็มกระเป๋าตอนกลับเต็มกระเป๋าเลย บุญเต็มกระเป๋าว่าซั่น น้องเขาจะไปรถเมล์ เขาสิไปรถเมล์นำกันจ้า ข้ามถนนก่อนพี่น้อง ข้ามถนน ไปน้ำกันสัญญาณบอกให้คนยางได้แล้วเห็นบ่พี่น้องยินบ่เสียงติ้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 งน่ะสัญญาณให้คนยาง เพราะว่าเขากดมันก็สิห้อง พี่น้องเห็นบ่บ้านหลังนั้น พี่น้องบ้องบ้านหลังนั้นใหญ่ใหญ่ เขาว่ามันนั่นพระราชวัง <laughs> บ้านหลังใหญ่ๆนึง บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่หลังโต ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ย วัดก็ใหญ่ใหญ่จ้ะ แต่รู้สึกว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะพี่เนาะ
คนไม่เยอะ
ธรรมดานะคนแน่นเลยนะ ทางคุณ เกาลัก นั่นแหละพี่น้องไปน้ำกัน เดี๋ยวเฮาถ่ารถเมล์จะเข้ารถเมล์มาเฮาก็สิกลับบ้าน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ